วอะจะตกใจกับผลงานตัวเองมากน้อยแค่ไหนรถสิบคันน่ะ
อาจจะ อาจจะสั่งตอนนั้นเลยเพราะว่ารู้ว่าสิบคันนะคะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีประกันประกันก็ไม่รับผิดชอบนะ
เออ ครับ อา
เพราะว่าเป็นเคสของการเมาแล้วขับ
เรียบร้อย
อันนี้ต้องเตือนกันเลยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้าติดตามสถานการณ์ฝุ่นในพื้นที่กรุงเทพรวมถึงตามต่างจังหวัดกันหน่อยพบว่าวันนี้ค่าฝุ่นมีแนวโน้มที่ดีขึ้นแต่ว่ายังคงเกินค่ามาตรฐานเกือบทุกพื้นที่เลยช่วงหน้าติดตามรายละเอียดกันค่ะ
ญาติตั้งยี่สิบคนต้องราดหน้าธัญพืชฝีมือแม่
เราเลือกได้ที่จะใส่ใจตัวเอง ขอแนะนำ Ensure Go Plant Based คัดสรรจากโปรตีนพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ พินัว ข้าว ถั่วเหลือง พร้อม เอช เอ็ม บี Ensure Go Plant Based ทางเลือกใหม่ที่ต้องลอง
เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟันด้วยส่วนผสมของสมุนไพรและโพแทสเซียมไนเตรต จากการทดสอบพบว่ารู้สึกช่วยลดการเสียวฟันได้ดี สุขภาพช่องปากก็ดีดี หลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริงๆค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เทพไทย
เชื่อไหมครับ ผมดูหนุ่มขึ้นได้ภายใน สิบห้า นาที ด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ครีม เก้าสิบเอ็ด อี ช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื่น ช่วยให้รอยแตกลายแลดูจางลง ครีม เก้าสิบเอ็ด อี
หากคุณกำลังเจอปัญหาสายตาสู้แสงแดดไม่ได้ นั่นทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นลดลง และเป็นบ่อเกิดปัญหาทางสายตา เราขอแนะนำนวัตกรรมที่รวมเอาแว่นตากันแดดกับแว่นขยายมารวมไว้ด้วยกัน โพลาไรซ์ เอส ดี แว่นกันแดดช่วยขยายที่มาในดีไซน์สวยทันสมัยรูปทรงของแว่นเข้าได้กับทุกรูปหน้า ตัวกรอบผลิตจากพลาสติกโพลีคาร์บอเนตที่มีความแข็งแรง ยืดหยุ่น มีแม่เหล็กบริเวณขาแว่นทำให้แว่นไม่ตกหล่นระหว่างทาง ตัวเลนส์โพลาไรซ์ ยู วี สี่ร้อย ที่ช่วยตัดแสงสะท้อนหรือแสงสว่างจ้าที่ทำให้ตาของเราพร่ามัว ให้คุณทำทุกกิจกรรมกลางแจ้งได้เป็นอย่างดี และยังมีเลนส์ขยายที่ช่วยคุณมองเห็นได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น หมดปัญหากับการต้องพกพาแว่นตาไปในหลายชิ้น เพียงพกแว่นโพลาไรซ์ เอส ดี คุณก็ใช้ชีวิตได้สะดวกสบายมากขึ้นโพลาไรซ์ เอส ดี แว่นกันแดดช่วยขยาย ให้คุณสวย เท่ ทันสมัย ไม่ตกเทรนด์ทีวีไดเรกจัดโปรโมชั่นให้คุณอย่างจุใจ คุณจะได้เป็นเจ้าของโพลาไรซ์ เอส ดี แว่นกันแดดช่วยขยายที่มาพร้อมผ้านาโนสำหรับทำความสะอาดและซองหนังปกติเซ็ตละ ก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และถ้าคุณโทรเข้ามาตอนนี้ รับไปเลยทันทีกับโพลาราย เอส ดี แว่นกันแดดช่วยขยายอีกหนึ่งเซต ฟังไม่ผิดหรอกครับ คุณจะได้เป็นเจ้าของโพลาราย เอส ดี แว่นกันแดดช่วยขยายถึง สอง เซต ทั้งหมดนี้มูลค่ารวม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาท แต่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ ในราคาพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ย้ำ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โทรด่วนหาเราตอนนี้ที่ ศูนย์สอง หกหกหก ศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้า ย้ำ ศูนย์สอง หกหกหก ศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้า ทีวี Direct ชีวิตดีๆ มีได้ทุกวัน
ใช้ท่อน้ำไทย ชัวร์
ท่อน้ำไทยครบทุกความต้องการ
หมวก อาร์ ดี Random หมวกกันน็อกไทยมาตรฐานยุโรปคุณภาพเทียบเท่าต่างประเทศ
อร่อยฟินบะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
ผลิตภัณฑ์เสื้อผ้าและรองเท้าจากแบรนด์แพน สวมแพนแสนเพลิน
ยาเพียแคมครีมทาถูนวดเพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอก